อย่าได้เศร้าหมอง ทุกภัยบ่อยาก
เทศบาลตำบลเชียงเครือนะครับท่านสิทธิโชคกับโรงพยาบาล นะบริจาคให้กับโรงพยาบาลกู้ชีพ
เว้ายากจำเจ้าบวชเจ้ากวางเมื่อนั่นล่ะ
เออเอา ต่อลูกหลานนะครับที่ หลวงปู่บอกว่าไม่ได้แจกเฉพาะเด็กนักเรียน ใครก็ตามที่มาที่ข้าวทุกวัน บอกว่าชีพสร้างทุกมือได้เลยเนาะ โอเค ให้น้องๆโรงเรียนเชียงเครือวิทยาคม นะครับนะหลวงปู่ศิลา สิริจันโท เอาพร้อมกันทุนการศึกษานะครับให้กับน้องๆนักเรียน ที่มีส่วนร่วมโดยเฉพาะผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณจารุณีจอมพระศรีนะครับแล้วก็มีการถ่ายทอดสดจาก มือไว้หลวงปู่จะออกมาแล้วพนมมือไว้ก่อนพนมมือไว้ก่อนเอาใครพนมมือขอให้รวยรวยขอให้เรียนเก่งๆขอให้ได้ตำแหน่งสูงๆอ่าพนมมือไว้ก่อน กี่ครั้งนะกี่ครั้งนะ โอเคเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ สาธุดังดัง ดังดัง ดังกว่านี้ โอ้ยมันเปิดหาแล้วลูกเอ้ยโหลูก เอามือจับได้นะผ้าที่โยงไปนี่จับได้ วิมาเน ที
ทังสัพพนังคาถามิธัมมังสรณัง คัจฉามิทุติยัมปิสังฆัง ทิตาโพปิญโยหิติสุปฏิโตสาวกสังโฆญาณปฏิปัน อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ วมังคารัญจโยจัพพนาโพสกุณัสสะโตปาปะกะโหโตสุปินะอาคันตังทัง ปณิทิเตปทาจินาปทาจินานิกัตตวานรพันตเท
หลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จง
ธุ
เอาสองข้างเอาเราคอเราคอยกมือเราเอาแกเป็นอย่าเพิ่งเอาลงยกยกไว้เลยยกไว้เลยเอายกไว้เลยเชียงเครือเชียงเครือยกมือยกมือ เอายกมือ ยกสองข้างเลยลูกเอาสะบัดมือนิดนึงสะบัดมือรับทรัพย์สะบัดมือรับทรัพย์เอาพี่ยอมถ่ายไว้ก่อนแรงๆใครอยากรวยแรงๆใครอยากเรียนหนังสือเก่งๆสะบัดแรงๆโอ้โหนี่สุดยอดมากเลยทุกคนเลยนะครับนะวันนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผู้ ร่วมบุญนะครับเพื่อเป็นต้นบุญ นะครับเราเก็บบันทึกภาพนะครับเดี๋ยวจะได้ขอภาพนิดนึงนะครับท่านผอครับ โอเคผอครับ โอเค ทุกท่านทุกคนวันนี้มาให้กำลังใจน้องๆมาให้กำลังใจบันทึกภาพด้วยวันนี้โชคดีเลยนะครับ พมจนะครับสภากาชาดนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์และก็สาธารณสุขกาฬสินธุ์เรียนเชิญพร้อมกัน เออเอา วาตาธัมโม หลวงปู่ สุดยอดพร้อมกันมากเลยลูกนะสุดยอดนะเพราะ เอาหลอกคอเหรอเอาหลอกคอเหรออยู่ตรงนั้น ครับได้มีเมตตานะครับ ทำเพื่อสังคมนะราชการแล้วก็ พ่อค้าประชาชนนะครับที่อยาก นะครับทนุบำรุง นะครับแล้วก็ให้กำลังใจกับคณะผู้บริหารก็กราบขอบพระคุณ นะครับคณะท่านผอ.โรงเรียนทั้งสามโรงเรียนนะครับที่ นำเด็กๆนักเรียนนะครับมาร่วมกิจกรรมนี้นะครับก็กราบขอบพระคุณ คณะนะครับผู้ปกครองนะครับนักเรียนทุกคนด้วยเข้าแถวไปช้าๆนะลูกเด้อ นะ ไปด้านโน้นไปด้านโน้นโอเค เป๋าไปโรงเรียนเลย นะตอนนั้นอยู่อายุประมาณ ก็เลยอยากจะให้หนูๆมีรองเท้าใส่แล้วก็มี นะวันนี้ท่านได้ทำสิ่งที่ ขาด ขอบพระคุณ นะครับเจ๊ติ๋งบริษัทจอมพลักษ์ด้วยนะครับที่ ดูแลน้องๆนะครับเด็ก เพราะฉะนั้นหลวงปู่ไม่ลืมที่จะให้กำลังใจลูกหลาน นะเป็นกำลังเสริมนะครับขอพรพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวน้องๆอาทยอยออกไปแล้วก็ไปนั่งเป็นระเบียบใครได้กระเป๋าแล้วอย่าเพิ่งกลับนะลูกนะนั่งเป็นระเบียบเดี๋ยวเราจะชูกระเป๋าขึ้นโชว์มอบทุนส่งนักเรียน นะแม้แต่เด็กอนุบาล เด็กประถมแม้แต่เด็กมัธยมแล้วก็ นะ ชั้นสูงๆขึ้นไปหลวงปู่ท่านครูบาอาจารย์ท่าน อยากจะให้น้องๆได้มีอนาคตที่ดี เออเอาเข้ามาแล้วนั่งลงนะ นะครับเข้ามาแล้วตอนนี้ พวงมาลัยอะไรเยอะแยะเลยเอาถ่ายรูปก่อนนะถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวเรา สาธุสาธุสาธุ โยนกล้วยโยนผลไม้พวกเราใครได้กล้วยขอให้ได้เงินแบบกล้วยกล้วยเด้อ เออถ้าแตกเยอะก็บุญเยอะแหละ นะ <laughs> ผมลืมบอกว่าทุเรียนเขาปอกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว <laughs> ใครจะรอถวายเพลหลวงปู่ก็ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเด้อเอาเป็นกล้วยที่หลวงปู่เสกแล้วนะ เราว่าจะถือค้างดังแล้วนะ เออไอ้นี่จะดังของแท้แล้วเสมอเนี่ย เออเอาไปแล้วเอาเก็บไปเด้อ เก็บไปรับประทานเด้อหลวงปู่เสกตั้งใจอธิษฐานจิตเสกให้แล้วนะ เออ เออเอาเอาพระอาจารย์ช่วยหน่อยเอา เออย้อนขึ้นเรื่อนั่นเนาะ เออเออเอา เออแบ่งกันคนละหน่วยสองหน่วย เออแบ่งกันมือนี่คนหน่อยโชคดีได้ได้สุขคนเยอะ ดังดัง เศรษฐี สาธุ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  นะลูกหลานดีมีแห้งแก้วขาดปลอดภัยค้าขายลำด้วยเด้อ ล้านเดือนละล้านสู้เดือนสู้เดือนเด้อปู่เด้อ นะสาธุ อ้าวเด็กๆนักเรียน ใครได้กระเป๋าแล้วชูกระเป๋า เอาสร้างภาพมาไปเซระบาดเลย พี่น้องนะพี่น้อง เอาหมอแพรหมอแพรจะเก็บบันทึกภาพมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้พี่จี อ้าว สะบัดสะบัดสะบัดโอ้ยอ่อนต้อนหลายเนาะเบิ่งไม่ยังถึงใส่เอาน้ำมองบัดเนี่ยเออนักเรียนอนุบาลเอาเขย่าแรงๆลูกเขย่าแรงๆไปแล้ว